เหนื่อยยังครับอีกเรื่องสุดท้ายนะ ภาวะวัยทองนะครับภาวะวัยทอง มีคนพูดถึงเมื่อกี้นิดหน่อย ภาวะวัยทองก็จะเกิดจาก2อย่างนะฮะเกิดธรรมชาติกับเกิดจากการผ่าตัดเราจะเรียกว่าวัยทองเมื่อไหร่ คุยตรงกันก็คือประจำเดือนหายไปครบ12เดือนจะเรียกว่าเข้าวัยทองนะครับก่อนวัยทองหรือวัยหมดระดูเนี่ยก็จะมีช่วงที่เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับก็จะเรียกถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือ perimenopause ก็คือช่วงก่อนที่ประจำเดือนจะหมดนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือถ้าเกิดผ่าตัดรังไข่ออกสองข้างก็จะเป็นวัยทองทันทีนะครับ อายุกลางๆของคนประเทศไทยที่ประจำเดือนจะหมดคือ48นะครับแต่ว่าโดยมากแล้วประจำเดือนมักจะหมดตามครอบครัวตัวเองนะครับเช่นคุณแม่คุณยายหมดตอน50เราก็มักจะหมด50นะครับถ้าเขาหมดเลท55เราก็มักจะหมดเลท55นะครับ แต่ปัญหาก็คือถ้าใครประจำเดือนหมดก่อนอายุ45อันนี้คือปัญหานะครับเพราะว่าจะทำให้ฮอร์โมนขาดไป ในช่วงที่ควรจะมีฮอร์โมนเพศหญิง ฮอร์โมนเพศหญิงเป็นฮอร์โมนพิเศษนะครับทำให้เรายังสวยอยู่นะครับ หลอดเลือดยังดีอยู่มีความยืดหยุ่นของผิวหนังหลอดเลือดยังดีอยู่โอกาสการเป็นโรคหัวใจต่ำลงนะครับเพราะฉะนั้นหากฮอร์โมนหมดเร็วนอกจากจะแก่ไม่สวยแล้วก็จะทำให้เป็นโรคบางอย่างเพิ่มขึ้นโดยไม่จำเป็นนะครับ ทีนี้ปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นโดยมักจะเกิดตั้งแต่ช่วงที่ก่อนจะหมดระดูประมาณสัก 3-5 ปีด้วยซ้ำนะบางคนอาจจะเป็นแค่ปีเดียวบางคนเป็น6เดือนบางคนเป็นนานนะครับเช่นร้อนวูบวาบเหงื่อออกมากนะครับมีผิวหนังเริ่ม แห้งเริ่มเหี่ยวเริ่มฝ่อนะครับ อาการทางจิตใจบางอย่างนะครับบางคนก็จะบอกว่าถ้าเกิดเป็นเด็กก็จะบอกว่าถ้าแม่เริ่มเหวี่ยงก็คือเริ่มจะเข้าวัยทองใช่ไหมหรือว่านอกจากลูกแล้วก็จะมีสามีนะครับที่อาจจะบ่นเยอะหน่อยว่าแต่จริงๆผู้ชายก็มีวัยทองนะฮะถ้าเกิดเขาเถียงเราเถียงกลับนะผู้ชายก็มีวัยทองนะฮะจะมีช่วงที่เขาบ่นเยอะกว่าผิดปกตินะฮะอันนี้มีนะฮะมีคนพิสูจน์แล้วนะฮะ เริ่มมีการเหี่ยวฝ่อของระบบปัสสาวะระบบสืบพันธุ์นะครับ มีโรคหัวใจหลอดเลือดที่เพิ่มขึ้นอย่างที่เล่าให้ฟังไปแล้วก็เกิดโรคกระดูกพรุนซึ่งเป็นปัญหาที่พบมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเนื่องจากเราใช้ชีวิตในตึกเยอะนะครับพอเราใช้ชีวิตในตึกเยอะเราไม่โดนแสงแดดแสงแดดให้วิตามินดีด็อกนะครับ เพราะฉะนั้นวิตามินดีด็อกโดยปกติยิ่งในกรุงเทพที่เมืองร้อนและเปิดแอร์ตลอดเวลานะครับคนก็จะหลบอยู่ในตึกตลอดเวลาก็จะเกิดเจอโรคพวกนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ เตรียมตัวอย่างไรดีนะถ้าเกิดจะเข้าวัยทองหนึ่งก็คือบอกว่าให้หลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพเช่นงดสูบบุหรี่งดแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็งดเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนมากรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นี้ก็เป็นเรื่องทั่วไปนะเรื่องที่ควรจะทำเพิ่มขึ้นก็คือควรจะเสริมแคลเซียมและวิตามินดีนะครับหากได้จากอาหารและแสงแดดไม่เพียงพอซึ่งผมบอกเลยว่าไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิด ยาอาหารเสริมอย่างเดียวที่ผมจะแนะนำให้ทานก็คือแคลเซียมกับวิตามินดีนะครับจะเป็นยารวมก็ได้ยาแยกเม็ดก็ได้นะครับแนะนำให้ทานวันละเม็ดนะครับวิตามินดีส่วนมากจะทานเป็นสัปดาห์ละเม็ดยกเว้นขนาดเขาเล็กมากอาจจะเป็นวันละเม็ดได้นะครับ แนะนำให้ออกกำลังกายเป็นประจำคำว่าประจำของผมคือสัปดาห์ละ3ครั้งครั้งละอย่างน้อย30นาทีโดยจะเป็นต้องเป็นการออกกำลังกายชนิดแอโรบิกคือมีการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีการลงน้ำหนักนะครับเพื่อให้กระดูกได้ทำงานนะครับเพราะฉะนั้นออกกำลังกายบางอย่างเช่นรู้สึกว่าโอ๊ยวันนี้อยากจะออกกำลังกายหนักๆไปที่นี่เล่นอะไรฮะฮอกกี้ไปตีฮอกกี้10นาทีโอ๊ยเหนื่อยมากเลยอย่างนี้ไม่เรียกว่าเป็นการออกกำลังกายที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ไม่ใช่แบบทำงานบ้านเหนื่อยจังเลยเรียกว่าออกกำลังไม่ได้นะผมไม่เรียกว่าออกกำลังกายนะครับวันนี้เพราะฉะนั้นออกกำลังกายคือออกกำลังกายที่ไม่ใช่งานประจำนะครับก็จะต้องทำเพิ่มขึ้นนะครับควรพักผ่อนให้เพียงพอนะครับปัญหาอย่างนี้ที่มักจะพบเจอก็คือเรื่องปัญหาเรื่องเพศสัมพันธ์นะครับก็ควรจะมีการพูดคุยกับคู่สมรสนะครับเพราะว่าพอ เข้าวัยทอง ช่องคลอดเริ่มเหี่ยวฝ่อบางทีมีเพศสัมพันธ์ก็จะเจ็บนะครับเพราะฉะนั้นต้องคุยอย่างเปิดเผยนะครับใช้ การแก้ไขบางอย่างหรือว่าควรจะไปพบแพทย์หากมีปัญหานะครับแล้วก็ควรจะไปตรวจสุขภาพประจำปีนะครับช่วงนี้จริงๆก็หลัง40ก็จะแนะนำให้ตรวจเต้านมนะครับหลัง50ปกติแนะนำให้ตรวจลำไส้นะครับส่วนตรวจภายในแนะนำให้ตรวจทุกปีนะครับ ทีนี้ฮอร์โมนทดแทนที่พูดถึงไปนะฮะฮอร์โมนทดแทนก็จะแนะนำ รักษาให้เมื่อต่อเมื่อมีภาวะดังนี้นะฮะหนึ่งคือมีอาการบางอย่างที่เป็นมากจริงๆเช่นร้อนวูบวาบ เหวี่ยงคนทั้งบ้านคนทั้งบ้านอยู่ไม่ได้เลยอารมณ์เสียทั้งวันนะครับเหงื่อออกตลอดแม้จะอยู่ในห้องเย็นแล้วนะครับปัญหาการนอนบางอย่างเช่นนอนไม่หลับนอนแล้วตื่นทั้งคืนอะไรเงี้ยครับ การป้องกันหรือรักษาโรคกระดูกพรุนอันนี้จะเกิดจากการที่ฮอร์โมนหมดก่อนอายุ 45 ก็จะแนะนำให้ทานฮอร์โมนนะครับรังไข่หยุดทำงานก่อนกำหนดไม่ว่าจะเกิดจากการผ่าตัดการใช้ยาบางชนิดการรักษาโรคบางชนิดอาจจะทำให้รังไข่มีปัญหานะครับ ก็ถ้าเกิดไม่มีข้อบ่งชี้เหล่านี้ไม่แนะนำให้ อยู่ๆเดินไปซื้อฮอร์โมนมารับประทานนะครับ อาหารบางอย่างมีฮอร์โมนข้างในแต่ทานได้นะผมยกตัวอย่างเช่นมะพร้าวอันนี้ก็เป็นเรื่องโลกแตกนะมะพร้าวมีฮอร์โมนเอสโตรเจนชื่อไฟโตเอสโตรเจนจริงอยู่ในเนื้อมะพร้าวนะครับ ถ้าเราทานแบบทานทั่วไปทานอร่อย ไม่เป็นไรนะครับแต่หมายถึงคนที่ชอบมากทานวันละลูกอันนี้อาจจะเยอะไปนะครับเพราะฉะนั้นมะพร้าวทานแล้วมีปัญหาจริงไหมก็จะบอกว่าไม่จริงมะพร้าวทานช่วงมีประจำเดือนได้ ไม่ได้ใช่ไหมก็จะบอกว่าไม่จริงนะครับทานได้ทานในปริมาณที่พอเหมาะนะครับ ครับผม